ตอนนี้เรามาถึงข้อ เจ็ด กันบ้างนะคะ ข้อ เจ็ด อาจจะยาวนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมีจุดที่น้องๆชอบผิดกันด้วยนะคะอ่าสำหรับข้อ เจ็ด นะคะอืมข้อ เจ็ด เนี่ยหลักๆของมันก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอประโยคที่ขึ้นต้นด้วย infinitive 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 คืออะไรคะจำได้หรือเปล่าคะลูก to บวก verb ช่องที่ หนึ่ง หรือไม่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น gerund gerund คือ verb ที่เติม ing หรือไม่ก็หรือไม่ก็เป็น clause clause คืออะไรคะลูก อนุประโยคนะคะ อนุประโยคนะคะ หรือประโยคของน้องเนี่ยตาขึ้นต้นด้วยพวก ดับเบิลยู เอช question ดับเบิลยู เอช question ดับเบิลยู เอช question มีอะไรพวกนะลูก what where when why อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ หนูจำไว้ว่า verb ที่เราใช้ต้องตามด้วย singular verb เสมอสำหรับพวกนี้นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ตัวอย่างอย่างเช่น to fly in space is my dream อืมสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ to to fly in space is my dream การที่บินไปในอวกาศเป็นความฝันของฉัน สังเกตว่า verb เราใช้ is ทำไมเราถึงใช้ is เพราะประธานคือคำว่า to fly in space สังเกตคำว่า to คือ to บวก verb ช่องที่ หนึ่ง มันคืออะไรคะลูก infinitive เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น infinitive ขึ้นต้นปุ๊บ จะต้องใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ถ้าใช้ verb นะคะอ่า ตัวอย่างต่อไปนะลูกนะ อย่างเช่น learning learning a new things a new thing is very interesting การเรียนรู้สิ่งใหม่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก สังเกตว่าเราใช้ is ทำไมใช้ is เพราะตัวที่พี่ขีดเส้นใต้คือประธาน ประธานของพี่ขึ้นต้นด้วย verb ing ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า gerunds เมื่อไหร่ที่ประธานของพี่เป็น to บวก verb ช่องหนึ่งหรือ verb ing verb ที่พี่ใช้จะต้องเป็นเอกพจน์หรือ singular verb นะคะอ่าแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยอนุประโยคเป็นยังไงล่ะ อนุประโยคหรือ ดับเบิลยู เอช question คล้ายคลึงกันนะคะ อย่างเช่น what it takes สิ่งที่มันต้องการ is lots of lots of courage courage แปลว่าความกล้าหาญ courage ตัวนี้แปลว่าความกล้าหาญ สิ่งที่มันต้องการก็คือความกล้าหาญแบบ ที่มีเยอะๆนะคะอ่า ทีนี้ใช้ is ทำไมใช้ is ล่ะ เพราะตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ตัวนี้คือประธาน ประธานของเราคือคำว่า what ดับเบิลยู เอช ขึ้นต้นก็คืออนุประโยคนั่นแหละค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ดับเบิลยู เอช ขึ้นต้น ตัว verb ที่ใช้ verb หลักจะต้องเป็นเอกพจน์หรือ singular verb หลายคนคงจะงงคำว่า lots of กับ a lot of จำไว้นะคะ a lot of จะมีความหมายเท่า lots of ความหมายเดียวกันค่ะลูก แต่ถ้าตัวนี้มี a ตัวนี้จะไม่มี s แต่ถ้าตัวนี้ไม่มี a ตัวนี้ก็จะมี s ความหมายเหมือนกันเลย a lot of หรือ lot of เนี่ยจะตามด้วยนะคะ countable นามนับได้ ถ้านามนับได้ต้องเป็นพหูพจน์ค่ะ หรือจะตามด้วยนามนับไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้านามนับไม่ได้จะต้องเป็นเอกพจน์หรือ singular noun เพราะฉะนั้น a lot of หรือ lots of สามารถใช้แทนคำว่าอะไรได้คะ ใช้แทนอะไรได้ตัวเนี้ย ตัวนี้ใช้แทน many ก็ได้ หรือใช้แทนคำว่าอะไรคะ much ก็ได้ โอเคไหมคะ ปกติ much ต้องตามด้วยนามนับได้เท่านั้น ที่เป็นพหูพจน์ many เอ้ยขอโทษ ขอโทษ many ต้องตามด้วยคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์เท่านั้น much ต้องตามด้วยคำนามนับไม่ได้ที่เป็นเอกพจน์เท่านั้น นะคะ แต่ a lot of หรือ lots of เนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลย แปลว่าใช้แทน much หรือ many ก็ได้ นะคะ ข้อที่ เจ็ด ที่พี่กำลังอธิบายให้หนูฟังคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ประโยคหนูขึ้นต้นด้วย to บวก verb หนึ่งคือ infinitive verb ing คือ gerund หรืออนุประโยคที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ทั้งหลาย verb ที่เราใช้จะต้องเป็นเอกพจน์เสมอ นะคะอ่าเดี๋ยวพี่ขอเนี่ยลบตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นความรู้เก่าที่พี่ recall ให้เฉยๆนะคะอ่านี่ข้อ เจ็ด นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดกัน พี่ขออนุญาตสอนอีกอันนึง จริง ๆ อันนี้ไม่ได้อยู่ในข้อหรืออะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบผิดกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่มั่นใจเลยว่าเด็ก หลายเยอะมากที่ไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้ ที่พี่กำลังจะสอนก็คือความแตกต่างระหว่าง a number of นะคะ กับ the number of แปลว่ากลุ่มเหมือนกัน แต่มันต่างกันยังไงล่ะ a number of กับ the number of จำไว้นะคะ a number of หนูต้องตามด้วย plural noun plural noun นะคะ อ่าแต่หนูจะบวก พี่ไม่ได้เขียนผิดนะคะ จะบวกด้วย plural verb โอเคไหม แต่ถ้า the number of หนูจะตามด้วยนะคะลูก plural noun แต่หนูจะบวกด้วย singular verb จำไว้เลยนะคะ ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะคะ สองอันนี้ a number of ตามด้วยนามพหู verb พหู แต่ถ้า the number of นะคะ the number ตามด้วย noun พหูแต่ verb เอกพจน์ โอเคนะคะ อ่า ดูตัวอย่างกันนะคะ ดูตัวอย่างกัน อ่า a number อ่ะ สมมตินะ a number of จุดจุดจุดมีให้เลือกระหว่าง girl กับ girls นะคะ จุดจุดจุดมีให้เลือกระหว่าง is กับ are อืม singing อ่านี่ข้อที่หนึ่งเอาไป the number of จุดจุดจุด girl กับ girls มีให้เลือกระหว่าง is กับ are singing นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กัน จาก pattern ที่พี่บอกหนูไปแล้วจำได้ไหมคะ ที่พี่บอกหนูไปแล้ว pattern พี่หนูจำอันนี้นะคะจำอันนี้นะลูกนะจำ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 อ่ะจำเดี๋ยวพี่เขียนให้ J U M สระอำอ่าต้องมีสระอำด้วยนะคะ อ่านว่าจำนะคะจำเนี่ยนะคะลูกยังไงนะคะ a number of a number of ตามด้วย noun พหู อันไหนพหูคะลูก girl หรือ girl เติม s girl เติม s ใช่ไหมคะ นามพหู แล้ว verb ที่ใช้ก็ต้องเป็นอะไรคะพหูใช่ไหมคะ verb พหูคำว่าอะไรคะ are หนูไม่ได้ท่องผิดนะคะทำไม a แล้วใช้ are พี่เจง มันเป็น pattern J U M สระอำจำได้ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะลูก the number of the number of เป็นยังไงคะ สุดที่รักของพี่ plural noun plural noun อยู่ไหนคะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ค่ะ แล้ว singular verb อยู่ไหนคะ สุดที่รัก singular verb is กับ are อยู่ไหนคะ singular verb อันนี้ค่ะ โอเคไหมคะ สองตัวนี้ดูคล้ายกันแต่การใช้แตกต่างกัน ต้องไปดูให้ดีๆค่ะ นะคะ เชิญเขียนเชิญจดได้เลยค่ะ จำได้ใช่ไหมคะเจ็ดข้อที่เมื่อกี้เราเรียนไปพร้อมกับหนึ่งอันที่เด็กๆชอบผิดก็คือ a number of กับ the number of นะคะน้องๆจำได้เจ็ดข้อกับ a number of แล้วก็ the number of แล้วเดี๋ยวเรามาดู exercise ตัวอย่างสักสองข้อที่เป็นข้อสอบเก่า Toefl กันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบเก่า Toefl ของตัว error กันโจทย์ข้อแรกนะคะบอกว่า the number นะคะเดี๋ยวเขียนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง of battles were fought between นะคะ the fleets of Nelson and Napoleon นะคะโจทย์บอกว่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะนี่ A ผิดที่ A หรือเปล่าหรือว่าผิดที่ B fought ผิดที่ C หรือเปล่า between หรือว่าผิดที่ D นะคะอ่าดูนะคะสังเกตดูถ้าเรา recall ความรู้ที่เราเคยเรียนนะคะ recall ความรู้เมื่อกี้พี่บอกสอนไปแล้วว่า a number of นะคะ recall ความรู้ที่เคยเรียนกับ the number of ใช้ยังไงนะลูก a number of ตามด้วยอะไรนะคะตามด้วย plural noun the number of ก็ plural noun เช่นกันแต่ตัวนี้เป็นอะไรนะคะที่พี่จำจำได้ไหมตรงนี้ตามด้วยอะไรคะ plural verb ค่ะลูกแต่ตัวนี้ตามด้วยอะไรคะ singular verb จำไว้ที่พี่จำมันจะต้องแปลกๆแม่งๆตลอดทำไมอะที่มันแม่งๆเพราะอะอะจริงๆไม่น่าจะเป็นพหูพจน์แต่มันเป็นพหูพจน์ถูกปะแต่ the ซะอีกกลับเป็นอะไรเอกพจน์แต่มองดูนะคะ were ตัวนี้เป็นเอกหรือพหูคะลูก were ตัวนี้เป็นเอกหรือพหู were เป็นพหูใช่ไหมนี่เป็น plural verb เพราะฉันจะใช้ the ได้ไหมไม่ได้พหูต้องใช้อะไรคะพหูพจน์ที่เป็น verb พหูพจน์ต้องใช้อะไรคะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ A เลยผิดต้องเปลี่ยนเป็น a นะคะส่วนข้อ B ถูกอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวนี้คือ verb to be หลัง verb to be จะตามได้ด้วยอย่างแรก adjective ก็ได้อย่างที่สอง verb ช่องที่สามก็ได้อย่างที่สาม verb ing ก็ได้ในที่นี้ fought เป็น verb ช่องที่สามนะคะมาจากคำว่า fight ที่แปลว่าต่อสู้ fight fought fought นะคะเสร็จแล้วข้อ C ก็ถูกอยู่แล้วเพราะเป็น between between แปลว่าระหว่างใช้กับสองสิ่งสมมติอ่าตรงนี้พี่นั่งอยู่นะคะอันนี้พี่เจงนะคะสมมติตรงนี้นะคะน้องอะไรเดียน้องก็น้อง A แล้วกันอ่าตรงนี้น้อง B นะคะ ก็จะบอกว่าพี่เจง is sitting between น้อง A and น้อง B อันนี้ between ถูกต้อง between ก็ใช้ and นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เอาแบบนี้ละ พี่เจงไม่นั่งแบบนี้ละ อ่ะ สมมติพี่เจงนั่งอยู่ตรงกลางเลย กลางกลุ่ม ตรงนี้พี่เจง แล้วก็มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้ใครเต็มไปหมดนะคะอ่ะนั่งนี่นะคะ นี่นะคะ ล้อมๆอยู่ สังเกตว่านี่คือ A นี่คือ B นี่คือ C นั่งรวมกลุ่มกันล้อมมากกว่าสองคน ถ้าแค่สองคนคือ between แต่ถ้ามากกว่าเรียกว่า among เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นพี่เจง is sitting between ละ จะเป็นพี่เจง is sitting among her friends เข้าใจไหม ก็คือ A B แล้วก็ C between กับ among ใช้ต่างกันไงนะลูก between สองคน among ใช้มากกว่าสองคนนะคะ แต่ในที่นี้มันเป็นอะไรคะ ระหว่างสองสิ่งใช่ไหม ของเนลสันแล้วก็ของอะไร นโปเลียน เพราะฉะนั้นเป็น between ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง แล้วข้อ D ก็ถูกเพราะมี and เป็นสองคนนั่นเองคือทั้งเนลสันแล้วก็นโปเลียนนะคะ ข้อที่ผิดเลยเป็นข้อ A ค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ อ่า โจทย์พี่จะเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ตรงที่พี่ recall กับตรงนี้พี่จะขออนุญาตลบออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ exercise ต่อไปข้อสุดท้ายกันนะคะ ไม่ยากเลยเนาะอ่าอ่ะน้องดูนะคะ โจทย์ข้อต่อไป โจทย์ข้อต่อไปของเรานะคะอ่าอ่ะข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่านะคะอ่าฮะ The ships on the river นะคะ was rumor to be carrying to be carrying treasure taken from Malta Malta เป็นตัวใหญ่เป็นชื่อเมืองนะคะ โจทย์ให้มาแบบนี้ โจทย์ขีดเส้นใต้ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกคืออันนี้คือ A นะคะ B คือ was นะคะ C คือตัวนี้ค่ะ C แล้วก็ D คือตัวนี้ ขอโทษไม่ใช่ ships นะคะที่เราขีดเส้นใต้ผิดเขาพี่พี่พูดผิด เขาขีดเส้นใต้ตัวนี้ river ค่ะ โอเค นะคะ จากโจทย์ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเรือที่แบบอยู่บนน้ำแน่น้ำนั่นน่ะนะคะมีข่าวลือ rumor คือข่าวลือข่าวลือว่าได้ขนสมบัติ treasures คือสมบัติจากเมืองมาลตามานะคะทีนี้พี่บอกแล้วว่าถ้ามี in on at คือ preposition จำได้ไหมประธานคือตัวไหนตัวนะตัวหน้า preposition ไม่ใช่ตัวหลังนะคะตัวหน้านะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อประธานเติมอะไรคะลูกเติม s ใช้ was ได้ไหม verb ที่ใช้ใช้ was ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องใช้อะไรคะลูก were โอเคไหมอ่า river ถูกอยู่แล้วเพราะคือน้ำธรรมดาหลัง be จำได้ไหมคะหลัง be ตามไปด้วยกี่อย่างคะลูกสามอย่างอันแรกคือ adjective อย่างที่สองคือ verb ช่องที่สามอย่างที่สามคือ verb อะไรคะ ing อันนี้ก็ถูกไป Malta คือชื่อเมืองถูกต้องแล้วไม่มีปัญหานะคะสังเกตดูว่านี่คือตัวอย่างคร่าวๆสำหรับโจทย์ของเรื่อง subject verb agreement ซึ่งจริงๆโจทย์ก็จะมีมากกว่านี้อีกพี่อยากให้น้องๆทุกๆคนนะคะกลับไปอ่านกลับไปฝึกฝนหลักๆเราจำเจ็ดข้อบวกกับที่พี่ต้องจำเพิ่มให้จำเพิ่มคือ a number of กับ the number of รับรองค่ะเรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวสวัสดีค่ะ